วิธีแก้ใต้ตาเป็นก้อนแบบไม่ต้องฉีดสลาย ใครมีปัญหาเหมือนกันช่วยคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังใน TikTok หมอซีกันนะ รูปที่คนไข้หมออนุญาตครับ คนไข้หมออายุ 24 ครับ ไปฉีดใต้ตามาแล้วเป็นก้อนครับ เวลายิ้มจะเห็นเป็นลำชัดเจน เวลาที่ผิวชั้นบนของเรามีความหย่อน แล้วเราไปฉีดอัด Filler เข้าไปที่ใต้ตา Filler จะไปอยู่เหนือชั้นกล้ามเนื้อรอบดวงตาที่เรียกว่า orbicularis oculi เวลาเรายิ้มครับกล้ามเนื้อ orbicularis oculi เกิด contraction ทำให้ก้อน Filler ที่อยู่เหนือชั้นกล้ามเนื้อ เกิดความปูดความลำขึ้นมาครับ เคสนี้คนไข้หมอไม่กล้าไปฉีดสลาย เพราะกลัวว่าใต้ตาจะโบกว่าเดิมครับ เคสนี้คุณหมอในทีมหมอซี นั่งยิงซ่อมผิวชั้นบนเป็นชั่วโมงครับ เวลาที่ผิวชั้นบนของเราแน่นขึ้น ก็จะช่วยทำให้ก้อนที่ปูดๆเนี่ยน้อยลง แล้วถ้าจะฉีด Filler แทนที่เราจะฉีดเข้าไปบริเวณใต้ผิว แต่เวลาหมอฉีด Filler หมอจะฉีดเสริมจากกระดูกส่วนที่สึกครับ เวลายิ้มจะไม่ปูดขึ้นมาเป็นก้อนครับ แล้วเคสนี้ครับ คนไข้มีปัญหาคางเหลี่ยมคางตัด หมอวาง Filler เสริมกระดูกที่คาง คางคนไข้สวยขึ้น เทคโนโลยีในการซ่อมผิวชั้นบนที่ดีที่สุด คือ monopolar RF หรือคลื่นความถี่วิทยุขั้วเดียว ตัว ArBeaute คนไข้หมอไม่เจ็บครับ สามารถมาทำต่อเนื่อง แล้วยิ่งเราซ่อมผิวชั้นบนให้เด้งเท่าไหร่ จะประหยัดการฉีด Filler ครับ จะประหยัดการฉีดโบ ไม่ต้องไปอัดไขมันหน้าเสี่ยงหน้าล้นหน้าบวมหน้าไม่ธรรมชาติ ไม่ต้องไปผ่าตัดเสี่ยงแผลเป็นเสี่ยงคีรอยด์หมอซีใช้เบราโทโรของสวิตการวิจัย 20 ปี ได้รางวัล Filler สูงสุดจากบริษัทเมอร์สหมอซีไม่เอาเงินไปจ้างดารา หมอซีไม่เอาเงินไปโฆษณา เราเอาเงินที่ต้องไปจ้างดาราต้องไปโฆษณา มาเพิ่มวงเงินให้คนไข้หมอประหยัด 40%ถ้าคิดว่าวิดีโอของหมอจะมีประโยชน์ ช่วยกดแชร์ต่อให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ